นิทานเรื่องเกาะลึกลับและสมบัติโจรสลัด ตอนที่หนึ่ง แผนที่ปริศนา ณ หมู่บ้านเล็กๆริมชายฝั่งเด็กชาย ตะวัน และน้องสาว ดาว อาศัยอยู่กับคุณปู่ ซึ่งเป็นอดีตกะลาสีเรือผู้เกษียณ หลังอาหารเย็นวันหนึ่ง ขณะที่ทั้งสอง ช่วยคุณปู่จัดห้องใต้หลังคา พวกเขาพบหีบเก่าๆ ที่ถูกฝุ่นหนาคลุมอยู่เมื่อเปิดหีบออกตะวัน และดาวพบสมุดบันทึกเก่า และแผนที่ปริศนาที่ดูเหมือนจะวาดด้วยมือ แผนที่นั้นมีภาพของเกาะที่ล้อมรอบด้วยทะเล พร้อมสัญลักษณ์กะโหลกควายซึ่งดูเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของโจรสลัด ดาวเอ่ยถามคุณปู่ว่าแผนที่นี้มาจากไหน คุณปู่ถอนหายใจเบาๆแล้วเล่าเรื่องราวที่ไม่เคยบอกใครมาก่อน เขาเล่าว่าสมัยยังหนุ่ม เคยออกเรือไปยังเกาะในแผนที่นี้กับเพื่อนร่วมเรือเพื่อค้นหาสมบัติโจรสลัดในตำนาน แต่ไม่มีใครในกลุ่มกล้าเข้าไปถึงกลางเกาะ เพราะเกาะนั้นเต็มไปด้วยกับดักและเรื่องเล่าขานถึงอาถรรพ์ แต่ก็มีข่าวลือว่าใครที่หาเจอจะได้เจอกับสมบัติที่ประเมินค่าไม่ได้ คุณปู่พูดพร้อมมองแผนที่อย่างมีความหมาย ตะวันและดาวมองหน้ากันด้วยความตื่นเต้น ดาวบอกว่าเราออกไปผจญภัยกันเถอะ แม้คุณปู่จะเตือนว่า เกาะนี้อันตรายและยังไม่มีใครกลับมาจากการค้นหาสมบัตินี้เลย แต่ความอยากรู้อยากเห็นของทั้งสอง เอาชนะความหวาดกลัว ก่อนที่คุณปู่จะพูดอะไรเพิ่มเติม ตะวันรีบเก็บแผนที่ลงกระเป๋า และทั้งคู่เริ่มวางแผนการเดินทางไปยังเกาะลึกลับ ทันที โดยไม่ให้คุณปู่รู้ พวกเขาตัดสินใจไปหา ลุงดำ ช่างไม้ของหมู่บ้าน ซึ่งมีเรือเก่าๆที่อาจจะช่วยพาพวกเขาไปยังเกาะในแผนที่ การผจญภัยของสองพี่น้องได้เริ่มขึ้นแล้ว แม้ว่าจะไม่รู้ว่าอันตรายและความท้าทายใดกำลังรออยู่บนเกาะแห่งนั้น ตอนที่สอง การเดินทางสู่เกาะลึกลับรุ่งเช้าตะวัน และดาวรีบไปหาลุงดำที่ท่าเรือ ลุงดำเป็นช่างไม้และชาวเรือผู้มีประสบการณ์ในท้องทะเล แต่ปัจจุบันเขาใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่ออกเดินเรือไกลอีกต่อไป เมื่อทั้งสองเล่าเรื่องแผนที่ปริศนาให้ฟัง ลุงดำดูตกใจและนิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง เกาะนี้ฉันเคยได้ยินมาเหมือนกัน ลุงดำพูดพร้อมจ้องมองแผนที่ด้วยแววตาหนักใจ มีคนพูดว่ามันเต็มไปด้วยปริศนาและกับดักของโจรสลัด แถมยังมีพายุลึกลับที่คอยปกป้องเกาะนี้ด้วย แม้จะมีคำเตือนแต่ตะวันและดาวยังยืนยันที่จะไป ลุงดำถอนหายใจ ก่อนจะตัดสินใจช่วยเหลือด้วยการพาพวกเขาออกเดินทาง โดยมีเงื่อนไขว่าพวกเขาต้องทำตามคำสั่งของเขาอย่างเคร่งครัด เมื่อทุกอย่างพร้อม พวกเขาขึ้นเรือไม้ลำเล็กที่ดูเก่าแต่ยังแข็งแรง โกโก้ ลิงน้อยแสนฉลาดและซุกซนของพวกเขา ปีนขึ้นไปบนเรือด้วยความตื่นเต้น ระหว่างทางท้องฟ้าสดใสและทะเลนิ่งสงบ แต่ลุงดำก็ยังเตือนให้ทุกคนระวัง ทะเลไม่เคยไว้ใจได้ อย่าประมาทเด็ดขาด ลุงดำกล่าว หลังจากล่องเรือมาได้ครึ่งวันท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้มและลมทะเลพัดแรงขึ้นเรื่อยๆ พายุก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว พวกเขาต้องช่วยกันควบคุมเรือลุงดำพยายามคัดท้ายเรือ ส่วนตะวันและดาวช่วยกันตักน้ำที่ไหลเข้ามาในเรือ โกโก้เองก็กระโดดไปมาช่วยส่งเชือกอย่างตั้งใจ ในที่สุด พวกเขาผ่านพายุไปได้อย่างหวุดหวิด เมื่อเมฆเริ่มจางลงเกาะลึกลับปรากฏขึ้นตรงหน้า เป็นเกาะที่ปกคลุมไปด้วยต้นไม้หนาทึบ มีหน้าผาสูงชันและน้ำตกที่ไหลลงมาสู่ทะเล เสียงนกประหลาดดังแว่วมาเหมือนเป็นการต้อนรับ นี่มันดูเหมือนในแผนที่เลย ดาวพูดด้วยความตื่นเต้น แต่ลุงดำเตือนอีกครั้ง ระวังตัวไว้เกาะนี้ไม่ธรรมดา พวกเขาเทียบท่าเรือไม้เก่าที่ดูเหมือนไม่มีใครใช้งานมานาน ตะวันและดาวมองหน้ากัน พร้อมความรู้สึกผสมปนเป ทั้งตื่นเต้นและหวาดกลัว เส้นทางของการผจญภัยได้เริ่มต้นอย่างเป็นทางการ และเกาะลึกลับแห่งนี้ รอให้พวกเขาค้นพบความลับที่ซ่อนอยู่ ตอนที่สาม ปริศนาในป่าดงดิบ เมื่อก้าวขึ้นฝั่งตะวันดาวและลุงดำพบว่าเกาะลึกลับแห่งนี้เงียบสงัด มีเพียงเสียงลมพัดผ่านใบไม้ และเสียงนกแปลกๆที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน โกโก้ลิงน้อยกระโดดลงจากเรือวิ่งสำรวจไปรอบๆอย่างตื่นเต้น ตะวันกางแผนที่เพื่อดูเส้นทางมันชี้ให้พวกเขาเดินเข้าสู่ป่าดงดิบ ที่ดูรกชัฏและลึกลับ ดาวรู้สึกเสียวสันหลังเมื่อมองต้นไม้สูงใหญ่ที่มีเถาวัลย์พันระโยงระยาง ลุงดำเตือนว่า พวกเราต้องระวังทุกย่างก้าว เกาะนี้เต็มไปด้วยสิ่งที่เราไม่รู้ เมื่อเดินลึกเข้าไปในป่าความเงียบกลายเป็นความน่ากลัว บางครั้ง เสียงกิ่งไม้หัก หรือเสียงกรอบแกรบจากพุ่มไม้ทำให้ทั้งสามคนสะดุ้ง โกโก้ชี้ทางไปยังจุดหนึ่งที่มีแสงสว่างลอดลงมา พวกเขาพบแผ่นหินโบราณที่สลักลวดลายซับซ้อน พร้อมข้อความลึกลับเป็นภาษาที่พวกเขาอ่านไม่ออก บนแผ่นหินนั้นมีร่องรอยเหมือนปุ่มที่สามารถกดได้ ลุงดำพูดว่า นี่อาจเป็นหนึ่งในกับดักหรือปริศนาที่โจรสลัดทิ้งไว้ ดาวมองไปรอบๆแล้ว สังเกตเห็นลวดลายที่เหมือนเป็นคำใบ้ในแผนที่ เธอเปรียบเทียบกับสัญลักษณ์บนหิน และชี้ให้ตะวันลองกดปุ่มตามลำดับที่แผนที่บอก ทันทีที่ปุ่มสุดท้ายถูกกดพื้นดินเริ่มสั่นสะเทือน พุ่มไม้เบื้องหน้าค่อยๆแยกออกเผยให้เห็นทางเดินที่ปกคลุมด้วยเถาวัลย์ แต่ทันใดนั้น เสียงคำรามดังลั่นปรากฏ เป็นสัตว์ประหลาดคล้ายเสือดำที่มีตาเรืองแสง มันยืนขวางทางเข้าที่เพิ่งเปิดออก ตะวันรีบหยิบไม้ขึ้นมาเตรียมป้องกันตัว ลุงดำพยายามใช้คบเพลิงไล่สัตว์ร้าย แต่โกโก้กลับกระโดดไปยังต้นไม้ใกล้ๆ แล้วโยนผลไม้ใส่เสือดำ จนมันหันไปสนใจ ทันใดนั้น ดาวสังเกตเห็นสร้อยที่คอของสัตว์ประหลาด ซึ่งมีลวดลายเดียวกับสัญลักษณ์บนแผนที่ บางทีเราไม่ควรสู้แต่ต้องหาวิธีทำให้มันยอมปล่อยเราไป ดาวพูดด้วยความมั่นใจเธอเปิดกระเป๋าและหยิบขนมที่มีอยู่เล็กน้อยออกมา ยื่นให้สัตว์ร้ายพร้อมส่งเสียงอ่อนโยน มันค่อยๆสงบลงและเดินออกจากทางไปอย่างน่าประหลาดใจ เมื่อผ่านสัตว์ประหลาดไปได้ พวกเขาเข้าสู่ทางเดินลึกในป่าที่เต็มไปด้วยสัญลักษณ์และเบาะแสใหม่ๆ ซึ่งนำไปสู่การค้นหาสมบัติพวกเขาเริ่มเข้าใจว่าทุกสิ่งในเกาะนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของกับดัก แต่ยังเป็นการทดสอบความกล้าหาญ ความฉลาด และความเมตตาอีกด้วย ตอนที่สี่เผชิญหน้ากับโจรสลัดในอดีต หลังจากเดินลึกเข้าไปในป่าตามทางเดินที่พวกเขาค้นพบ กลุ่มของตะวันดาวและลุงดำมาถึงหน้าถ้ำขนาดใหญ่ ปากถ้ำมีรูปแกะสลัก หัวกะโหลกที่ดูน่ากลัว ด้านล่างมีข้อความจารึกไว้ว่า ผู้ที่เข้ามา ต้องกล้าหาญและซื่อสัตย์ พวกเขาเดินเข้าสู่ถ้ำด้วยความระมัดระวัง โกโก้เกาะอยู่บนไหล่ของตะวันสังเกตสิ่งรอบตัวตลอดเวลาภายในถ้ำเป็นทางเดินที่เต็มไปด้วยภาพเขียนโบราณบนผนังที่เล่าเรื่องราวของโจรสลัดในอดีต ผู้ที่เคยเดินทางข้ามทะเลเพื่อตามหาสมบัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เมื่อพวกเขาเดินลึกเข้าไปเสียงสะท้อนของฝีเท้าก็ดังขึ้นรอบๆเหมือนมีใครบางคนกำลังตามพวกเขาทุกคนหยุดนิ่งและหันมอง แต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่น ทันใดนั้นแสงสลัวในถ้ำเริ่มสว่างขึ้นเอง รูปภาพบนผนังเหมือนเริ่มเคลื่อนไหว และเงาร่างของโจรสลัดปรากฏขึ้นราวกับเป็นวิญญาณ ร่างของโจรสลัดที่ดูทรงพลัง และน่าเกรงขามปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าพวกเขา เขาคือ กัปตันมอร์แกน หัวหน้ากลุ่มโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่ในอดีต วิญญาณของเขาถูกผูกติดกับสมบัติในถ้ำแห่งนี้ พวกเจ้าผู้ที่บังอาจเข้ามาในที่ซ่อนของข้า หากต้องการสมบัติเจ้าต้องผ่านบททดสอบของข้า กัปตันมอร์แกนพูดด้วยเสียงก้องกังวาน ตะวันพยายามรวบรวมความกล้าและถามว่า บททดสอบอะไรครับ กัปตันมอร์แกนตอบว่า บททดสอบนี้ไม่ใช่แค่ความกล้าหาญ แต่ยังต้องพิสูจน์ว่าพวกเจ้ามีคุณธรรมและความจริงใจ สมบัติของข้ามีไว้เพื่อผู้ที่คู่ควรเท่านั้น บททดสอบแรกเริ่มขึ้นทันทีเงาของโจรสลัดหลายคนปรากฏขึ้น และสร้างกับดักลวงตา พวกเขาต้องแยกแยะความจริงจากสิ่งหลอกลวง ตะวันใช้ความสังเกตและความนิ่งในการแก้ไขปริศนา ดาวช่วยคิดวิเคราะห์จากเบาะแสบนแผนที่ ขณะที่ลุงดำใช้ประสบการณ์ชีวิต ช่วยชี้นำทาง บททดสอบสุดท้ายมาถึงกัปตันมอร์แกนยื่นคำถามสำคัญว่า เจ้าต้องเลือกระหว่างสองสิ่งสมบัติที่มีค่าเหนือจินตนาการ หรือการปลดปล่อยวิญญาณของข้าให้เป็นอิสระ หากเลือกผิดเจ้าจะติดอยู่ในถ้ำนี้ตลอดไป ตะวันและดาวปรึกษากันทั้งสองเห็นพ้องว่า วิญญาณของกัปตันควรได้รับอิสระ พวกเขาตอบว่า เราขอปลดปล่อยท่าน เพราะนั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง เมื่อพวกเขาพูดจบกัปตันมอร์แกนยิ้ม และกล่าวว่า เจ้ามีคุณธรรมและกล้าหาญสมบัติที่แท้จริง จะมอบให้กับผู้ที่คู่ควร วิญญาณของเขาสลายไปอย่างสงบ และประตูถ้ำเปิดออกเผยให้เห็นห้องสมบัติที่เต็มไปด้วยทองคำ เพชรพลอย และแผนที่ที่นำไปสู่การผจญภัยครั้งใหม่ ตอนที่ห้า สมบัติที่แท้จริง เมื่อประตูถ้ำเปิดออกตะวันดาวลุงดำ และโกโก้เดินเข้าไปยังห้องสมบัติขนาดใหญ่ ภายในห้องเต็มไปด้วยขุมทรัพย์มหาศาล ทั้งทองคำเพชรพลอย และอัญมณีที่เปล่งประกายระยิบระยับจนแสบตา แต่ที่กลางห้อง มีหีบขนาดใหญ่ที่ดูแตกต่างจากสมบัติอื่นๆ ลุงดำเตือนให้ระวัง บางทีสมบัตินี้อาจไม่ใช่สิ่งที่เห็นตรงหน้า อย่ารีบคว้าสิ่งใดจนกว่าจะมั่นใจ ตะวันและดาวเดินเข้าไปใกล้หีบกลางห้อง ขณะที่โกโก้กระโดดขึ้นไปนั่งบนหีบ แล้วเคาะเบาๆราวกับอยากให้พวกเขาเปิดมันขึ้นมา ลุงดำจุดคบไฟส่องแสง เพื่อให้พวกเขามองเห็นชัดเจน ตะวันค่อยๆเปิดหีบด้วยความระมัดระวัง ภายในหีบไม่มีทองคำหรืออัญมณี แต่กลับมีหนังสือเก่าเล่มหนึ่งแผนที่อีกชุดหนึ่ง และจดหมายที่เขียนด้วยลายมือโบราณ พวกเขาหยิบจดหมายขึ้นมาอ่านข้อความในนั้นเขียนว่า ผู้ที่ค้นพบสมบัติแห่งนี้ ข้าขอแสดงความยินดีสมบัติที่เจ้าคิดว่ามีค่าอาจไม่ใช่สิ่งที่เจ้าคาดหวัง แต่ความกล้าหาญความซื่อสัตย์และการทำสิ่งที่ถูกต้องต่างหากที่เป็นสมบัติที่แท้จริง หากเจ้ายังต้องการผจญภัยต่อจง ใช้แผนที่นี้เพื่อนำทางเจ้าไปยังโลกใหม่ที่รอการค้นพบ ลุงดำยิ้มบางๆ และพูดว่า นี่แหละ คือรางวัลที่แท้จริงการเดินทางครั้งนี้ไม่ได้ให้แค่สมบัติ แต่ยังทำให้พวกเราได้เรียนรู้คุณค่าของความกล้าหาญและการช่วยเหลือกัน ดาวมองไปที่สมบัติรอบห้อง และพูดว่า สมบัติเหล่านี้อาจดูมีค่าก็จริง แต่สิ่งที่เราได้จากการเดินทางครั้งนี้น่าจะมีค่ามากกว่า ทั้งมิตรภาพ ความสามัคคีและความทรงจำ พวกเขาตัดสินใจเก็บเฉพาะแผนที่เล่มใหม่และหนังสือไว้ ก่อนที่จะออกจากถ้ำพร้อมกัน โดยไม่แตะต้องทองคำหรืออัญมณีในห้องเลย เมื่อออกจากถ้ำ พวกเขากลับมาที่เรือและเริ่มต้นการเดินทางกลับบ้าน ทะเลครั้งนี้สงบลงและแสงอาทิตย์ที่ลับขอบฟ้าก็ส่องแสงอุ่นๆราวกับอวยพรให้กับการเดินทางครั้งนี้ เมื่อกลับถึงหมู่บ้าน ตะวันและดาวเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้คุณปู่ฟัง คุณปู่ยิ้มอย่างภูมิใจในหลานๆของเขา ขณะที่โกโก้ยังคงกระโดดเล่นอย่างร่าเริง สุดท้ายตะวันดาวและลุงดำตัดสินใจที่จะเก็บแผนที่ใหม่ไว้เพื่อการผจญภัยในอนาคต พร้อมทั้งเตรียมตัวสำหรับสิ่งที่อาจรอพวกเขาอยู่ในโลกกว้าง สมบัติที่แท้จริงของพวกเขาไม่ใช่สิ่งของที่จับต้องได้ แต่เป็นบทเรียนความกล้าหาญและประสบการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาล ตอนจบนี้สะท้อนถึงคุณค่าของการเดินทางและบทเรียนที่สำคัญของชีวิต พร้อมเปิดโอกาสให้การผจญภัยครั้งใหม่เริ่มต้นในอนาคต หากอยากเพิ่มรายละเอียดหรือเชื่อมโยงเนื้อหากับผจญภัยครั้งต่อไป บอกได้เลยนะคะ